สนูดฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Hitbox Rivals นั่นเองนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็จะมาให้ดูนะครับว่าผมเนี่ยได้ mythic มาแล้วถึง สอง ตัวเนาะก็คือได้ mythic ตัวใหม่มานะครับ เนื่องจากเนี่ยผมเล่นมาจนเลเวล ห้าสิบ แล้วเนี่ย ผมก็สุ่มพวกเกี่ยวกับเรื่องของสไตล์เนี่ยมาแล้วกว่าประมาณ เจ็ดแสน กว่า ประมาณ เจ็ดแสน กว่าเยนนะครับ ก็คือค่าเงินของเกมนี้มันเป็นเยนเนาะเจ็ดแสน กว่าเยน เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผมได้สไตล์อะไรมานะ ก็เรียกได้ว่า ใช่ครับ ผมได้ <laughs> คุนิกามิมาสองอัน เพื่อ โอ้โห คือ mythic บานตะไทยอ่ะ ชิโด ไอกุ ยูกิมิยะ เซซาเอะ ลิน คือ legendary ยังน้อยกว่า epic น้อยกว่า คือใน mythic อ่ะมันออกอะไรก็ได้ไง แต่มันออกคุนิกามิสองตัว
ถ้าทางถ้าอย่างนี้เขาเรียกว่ากระเด้าคู่
ผมเลยแบบว่าไม่เข้าใจเลยครับ คือจริงๆอ่ะผมเล่นคุนิกามิมานานแล้วนะ แต่คือหลังๆก็แทบจะไม่ได้เล่นเลย เพราะว่าผมไปพยายามจะเล่นสไตล์อื่นๆบ้าง เพื่อรอพวก mythic มาใหม่อะไรเงี้ย จะได้เอามาอัดคลิปเนาะ แต่ เจ็ดแสน กว่าเนี่ย ผมมีคุนิกามิถึงสองอัน เรียกได้ว่า double คุนิกามิกันเลยทีเดียวเชียว
ดับเบิลหี
นะ คือถ้าเล่นอัน ถ้าเล่นสองอันได้เนี่ย เอาไปรวบกันแล้วเอาไปเล่นแล้วนะครับ ก็จะเรียกได้ว่าคุนิกามิตอนนี้มัน all position ไหม มันก็เก่งทุก ทุกแบบทุกตำแหน่งอ่ะ มันน่าจะเป็นตัวละครแบบ overall ก็คือแบบอยู่ที่ไหนก็ได้ เพราะตอนนี้คือ แต่เขาผมว่าเขา nerf ลงแล้วนะ ไอลักษณะการชนของเขาอ่ะ มันไม่ได้เป็นการ steal บอลแล้วอ่ะ คือแบบมันไม่ใช่ว่ามันอัตราการ steal บอลหรือแบบแย่งบอลมาที่เท้าเราเลยอ่ะ มันจะไม่ได้ออกบ่อยซะขนาดนั้น มันจะมีการชนกระเด็นหรือว่ากระเด็นปุ๊บแล้วบอลไม่หลุดออกมายังเลี้ยงได้อยู่อะไรแบบนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่า โอ้โห ผมปวดหัวเลย คิดในวันนี้ผมมีอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับ ผมก็จะละลายคุนิกามิออกให้ดูเลยนะ อันนี้คือสายฟรีนะ ก็คือฟรีในลักษณะของการที่ไม่ได้ซื้อ Lucky Spin แต่ที่เหลือไม่ฟรีเลยนะครับ เสียตังค์เหมือนกัน โอเค คือตอนนี้ผมอยากจะได้เป็นซาเอะแล้วกัน เผื่อจะเอาไปเล่นกับชิโดของคนอื่น อ่ะ ไปเลยครับ สุ่มทิ้งเลย ยังไงมันก็ซ้ำอยู่แล้วทุกคน คือผมเก็บไอ้สองอันนี้มาอัดคลิปไว้นานมากๆแล้วครับ อากามารุนี่ผมไม่ค่อยได้เล่นเลยนะ เออ โห ดูดิ อะไรก็ได้อ่ะ คือ โอ้โห แล้วการจะออกแดงครั้งหนึ่งอ่ะ คนเล่นอ่ะก็จะรู้ว่ามันยากมากๆนะครับ ถ้าไม่ใช้ Lucky Spin อ่ะ โอ้โหโอโตยะอีกแล้วอยู่แค่นี้แหละชีวิตผมนะแล้วพักหลังเนี่ยผมเล่นเนี่ยไอ hitbox ตัวใหม่ผมไม่รู้ว่าเขาปรับเป็นเก่าหรือตัวยังเป็นตัวใหม่อยู่อะไรเงี้ยผมว่าแม่งแย่ลงนะ hitbox อะ คือแย่ลงเลยคือเกมนี้มันแย่สองชั้นคำว่าแย่สองชั้นคืออะไรรู้ป่ะแย่สองชั้นก็คืออ่าขั้นแรกก็คือการเล่นปกติเนี่ยแหละแล้วแล้วขั้นแรกก็คือสมมติโดนแย่งไปเอ้าหูบอลบอลทะลุทะลวงก็คือแบบ ผมแม่งอยู่ห่างกันเป็นเป็นเป็นโอ้โหเป็นเมตรอะแล้วบอลมันหายไปที่เท้าเขาเฉยเลยอันนั้นคืออย่างแรกอย่างที่สองคือเรื่องของ ping ถ้าเจอเซิร์ฟ ping ping เนี่ยโอ้โหแม่งอย่างกับซูเปอร์แมนคือห่างกันแบบโคตรไกลอ่ะแต่บอลแม่งหายไปแล้วอะไรเงี้ยผมว่าโอ้โหอันนี้ก็หนักอยู่เดี๋ยวเราไปเล่นคุนิกามิกันอีกสักคลิปนึงแล้วกันนะครับเนื่องจากผมมี double คุนิกามิแผลบๆๆนะ มาครับ นี่ไง นี่ไง ชนแม่งสองคนเลย The best คุนิกามิ แล้วแม่งก็จะแบบอ้า คุนิกามิ it trash คุนิกามิแม่งขยะจริงๆแม่งชนอยู่นั่นน่ะเอาก็มันมี skill ให้ใช้พวกคุณมี skill ให้ใช้แม่งก็กดเลี้ยงถ้ากดเลี้ยงได้มันก็เลี้ยงรัวๆบอกเลยโดนโดน เฮ้ยไปเก่งซะแล้วไปติดวันลงวันเล่ โอ้ แล้ว จี เค เกมนี้ผมว่ามันหนักไปนิดนึงคือเขาทำให้ง่ายจริงแหละกับการเตะเข้าอ่ะแต่แบบ มัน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 ง่ายเกินอ่ะคือบอลมันอยู่ปลายมือมันก็มันก็ไม่ไอเนี่ยทุกคน ยิงดิ เรียบร้อย ไปเก่งซะแล้วไง เอาละ โอ้ย the best บาจิระว่ะ ส่งสวยเกิน ส่งสวยเกิน เอา ขอบคุณครับชิระคนนี้ส่งสวยเกิน อ้าวโดนไปดิ ฮ่าฮ่า คุนิกามิเกม Hitbox Rival คุนิกามิ Rival ผมว่าเขาต้องแก้นะครับเพราะว่าตอนนี้ผมไปเล่นอีกเกมหนึ่งมา Hitbox แม่งดีกว่านี้เยอะเลยคือดีดีดีกว่าในนะที่นี้คือดีกว่าครับ เดี๋ยวมันจะมาเป็นคลิปในอนาคตนะสำหรับเกมที่ทุกคนขอมาตอนที่ผมเล่น Blue Lock นะผมว่ายังไง Hitbox มันก็ดีกว่าไอ้เจ้าเกมณปัจจุบันอันนี้แน่นอนอะ ยิงแม่งเลย เฮ้ย แล้วดูดิ ขามันหักเฉยเลยนี่ไงมงสู้วาชิระไง โอ้โห ยิงสวยเกินนี่โคโคชิโบอ้าว ตกลงเบียวอนิเมะเป็นทุกตัว อ๋อเรียบร้อย โดนมงรัว มันแจก rate คุณนี่ก็มีหรือเปล่าผมเห็นคนใช้เยอะมากเลยนะไอ้พวก mythic ตัวอื่นมีคนใช้น้อยมากยูกิมิยะหรืออะไรเงี้ยคนใช้น้อยมากไอกุอะไรเงี้ยคือผมเห็นแบบนานๆทีจะเจอเลยแต่คุณนี่ก็มีเจอทุกเกมครับ เกมมันปล่อย rate หรือเปล่าเนี่ยมันเพิ่มเปอร์เซ็นต์ rate การ drop คุณนี่ก็มีเปล่า แปลกๆ ผมว่าไอ rainbow flick นี่มันก็ไกลไปนิดนึงครับ โอ้ แล้วเจอ เอ เอฟ เค อีกสุดยอด ไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้คนที่เป็น จี เค มา เอ เอฟ เค เนี่ยคือมันไป เอ เอฟ เค อันอื่นก็ได้ไงเข้าใจป่ะครับ แต่ยังไม่ร้อนขนาดนั้นนะเกมนี้ชิวๆครับยังชิวๆอยู่เรานำไหม เรามี the best บาชิระ the king of the world เอา เตะสวยแล้วนะเตะสวยแล้วนะไปครับโยนออกข้างครับเล่นเองปุ๊บอ้าวแล้วลูกเด่นไปทางนั้นครับ ว่าช้าไง นี่บอลหลุดไปดิ เฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอ้ย พี่ชายผมโอ้ โดน ชายชนดิ เรียบร้อยครับ เข้าละ โอ้ยแล้วแล้วพี่แล้ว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 มา เอ เอฟ เค เพื่ออะไรธรรมดานี่มัน Blue Lock อยู่แล้ว The best บาชิระอีกแล้วนี่เลี้ยงเก่งซะด้วยนี่ ปิงปิงดีก็อย่างเงี้ยแหละ จ่ายสวยเกิน จ่ายสวยเกิน เรียบร้อย โอ้โหยิงอัดหน้าผมขนาดนี้ทะลุผ่านไปได้อย่างไร เฮ้ย เอาหน่อย เอ้ย เลี้ยงยังเก่งอ่ะ นี่เลี้ยงธรรมดานะ นี่ไงนี่ไง นี่ไง โอ้ยแล้วติดได้ไงตอนผมยิงแม่งไม่ติดไอ้นี่แม่งอยู่ข้างหน้าผมติดเลยเกม นี่ไง เดี๋ยวดูดิ ติดได้ไง งงไปดิ เอา รอดิ อ่ะ เอา โดนนะ นี่ไง อืมเดี๋ยวดูดิเมื่อกี้ คุณดู hitbox เกมมัน เนี่ย คุณดูดิ คือเกมมันมันมันติ๊งต้องมาหน่อยคือแบบบอลมันอยู่ข้างหลังอะ คืออยู่ข้างหลังมันยังไม่โดนเท้าอะมันก็ไม่ควรจะแย่งออกไปปะคือมาทำ hitbox เป็นสี่เหลี่ยมหรือไงเกมนี้ผมงงมากเลยวะ คือเนี่ยเนี่ยเหมือน เนี่ยคนอยู่ตรงเนี้ยมันสไลด์มาตรงนี้แต่บอลมันไปแล้วงงไหมแต่ผมเวลาผมแย่งนะมันไม่ได้มันมีเรื่องของ ping เรื่องของภาพตรงไม่ตรงอีกทุกคนมันก็เลยแบบปวดหัวนิดนึงนะผมว่าเราต้องแก้นะ คือผมไปดูอีกเกมหนึ่งที่ผมไปเล่นมาที่ทุกคนแนะนำให้ผมไปเล่นอ่ะ อันนั้นไม่มีปัญหานะ ผมจะดูดิไอคนนี้ ปิงมันดีกว่าทุกคนเออปิงเขาสิบสี่ ปิงสิบสี่ทุกคนมันเลยแบบดีกว่าคือเกมนี้ปิง น้อยกว่าเล่นง่ายกว่า ภาพมันจะตรงครับ ภาพมันจะตรงภาพมันจะตรง เนี่ยโคโคโคชิโบอะไรเนี่ยปิงหกสิบเอ็ดเองแล้วออกไปหมดเลยฝั่งนู้น พอจะแพ้ ทำไมครับแพ้มันเสียเครดิตเหรอเลยเลย เรียบร้อยเข้าไป ยิง โอ้โห หรือผมต้องพักวะคือ hitbox มันแปลกๆไม่ก็ต้องไปหาห้อง ping เล่นน้อยๆอะไรเงี้ยไม่คือไม่ได้เล่นเลยทุกคนอยู่ดีอยู่ดีบอลหายอยู่ดีบอลหายอะไรเงี้ย เซ็งเนาะ โอเคครับก็ประมาณนี้เลยนะปัจจัยของคลิปนี้ก็คือให้มาดูแล้วกันว่าดวงผมเนี่ยมันสุดยอดแค่ไหนสำหรับคุนิกามิสองตัวเนาะก็รีออกไปเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับต้นคลิปนะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วใครชอบคลิปอย่างนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับก็มาเล่นชิวๆอ่ะไม่มีอะไรหรอกแล้วก็นั่งบ่นไปเรื่อยๆใครชอบก็ ฝากติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย